ครับ วันนี้มาสุ่มตรวจงานฉาบนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปตรวจ เดี๋ยวสุ่มแกล้งสุ่ม นะครับ นี่ จัดอยู่ไหนจัด อ๋อ นี่อยู่นี่นะช่างจัด ไหนเอาสามเหลี่ยมมาเฮ้ย นี่นะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงไหมเนี่ย ฮะ
ยกอันใหม่มายก
อ๋อ สามเหลี่ยม โอเค อันนี้ถือเองถ่ายเองนะครับนี่ ถือเองถ่ายเอง
นี่ก็ตัวนี้ตรง
ไอ้พอได้ใช้ได้อันไหนตรงปะ
ตัวนี้ตรง ตรงครับ
อันนี้ตรงใช่ปะ
ครับ
นี่นะครับนี่ตรวจนี่ตรวจภาพ ผมก็สุ่มนะนี่แล้วก็ดูช่องแสงนะนี่ดูช่องแสง เห็นไหมฮะดูช่องแสงโอเคโอ้โห นี่ ดูวงกบนะครับดูวงกบ นี่นะวงกบ ผมทาบนะครับนี่ทาบ มีบ้างนะครับบอกก่อนมีบ้าง จะมีช่องแสงบ้าง มีช่องแสงบ้างปุ๊บนี่ฮะนี่ดูเห็นนะ นี่นะ เอาได้นะนี่โอ้ช่างจัดนะทีมงาน KR นี่นะท่าวงกบ จะได้เอาฉากมาเช็คดิ เอาฉากมาให้เฮียเช็คหน่อย นี่ก็ สุ่มๆนะเพราะว่าเป็นทีมงานที่เราคัดแล้วนะครับ
ไล่ฝั่งนู้น
ไล่เลยอ่ะ นะครับนี่ฮะอันนี้ฉากนะฮะ ลองดูครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ นี่นะนี่ โอเค โอเค เดี๋ยว นะฮะ ถือไม่ถนัดนะครับ ถือไม่ถนัด อ่ะโอเคแล้วก็ ผิวฉาบ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ นี่นะผิว โอ้ เนี่ย แรมครับ ใช้ได้รักษา ผลงานไว้นะเว้ย นี่ต้องอย่างนี้นะจัดนี่นะนี่ ก็อันนี้ไม่ได้สกิมนะครับอันนี้ก็นี่นะ งานฉาบนะครับนี่งานฉาบ นี่นะฮะ เรียบเนียนเลยนะครับนี่ ใช้ได้ใช้ได้โอ้ โอเค อันนี้กำลังฉาบกำลังแต่งหน้าอยู่ แต่งหน้านี่ช่างจัดเอายังไงครับปั่นใช่ไหม
ครับ
แล้ว ได้ร่อนปะ
นะครับอันนี้มันละเอียดอยู่แล้ว
ก็เอา ละเอียดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไหนเฮียหน่อยอันนี้แต่งเพิ่งแต่งล่างใช่ปะอันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ
เดินอีกรอบครับ
อ๋ออันนี้เดินอีกรอบนะนี่อันนี้เดินนะ แค่นี้แค่เดินก็สวยแล้วนะ
ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ
โอเค นี่ครับ นี่ เหลี่ยมนะครับ นี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ นี่ นี่นะ นี่ ดูเนื้องานนะครับ นี่ ใช้ได้ รับตังค์ รับตังค์ครับ ไม่มีปัญหา แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ